หล่อเลยค่ะ เหมือนหลุดออกมาจากหนังอะ
น้อยนะสาว
ต้องเลี้ยงแหนมเนืองเลยนะคะพี่ของหวานเดี๋ยวพาไปกินแหนมเนืองร้านดังเด้อ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับเขินเลยเนี่ย
ไปด้วยกันนะคะ
มาถึงตลาดสีหอมแล้วของกินเต็มไปหมดเลยไก่ย่างหอม
หน้าโดมาพี่ เอาไม่ไหนปะจ้าเอาสอง
ได้ครับโอ้โหนุ่มหวานหอมเครื่องมากส้มตำปลาร้าเผ็ดป่ะพี่เผ็ดนิดเดียวพอครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า
คนใจจะละลาย
โอ้ปิ้งเป็ดลาวหอมคักแท้บรรยากาศก็ดีอีกมาเที่ยวหลวงพระบางอบอุ่น
หลายพี่ล่อหลาย
ชอบพี่คักๆเลย
ใช่จ้าตัวจริงเท่กว่าที่คิดอีกยอมทุกอย่างให้พี่หมดใจเลย
เล่นไหนคะพี่ลีถังเที่ยวไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอเดินชมบรรยากาศก่อนนะ
พี่ถังเที่ยวหน่อยไหมคะพี่
ไว้ก่อนครับผม เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลยโดนเรียกตลอดทางสนุกดีครับ
เล่นริมโขงตอนเย็นโคตรสบายเลย ของกินเพียบ หอมไปหมด แอบมองอีกแล้ว บรรยากาศอย่างดี เดินคนเดียวก็ซิล ออกล่องเรือที่เมืองเฟืองวิว สวยมากๆเลยนะ เครื่องดื่มค่ะ ขอบใจนะ สุดยอด มีสาวๆ คอยดูแล 30 คนแบบ VIP เลย อะไรอยากได้บอกได้เลยนะครับโอ้นวดดีมากสบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยิ้มหวานจังเลยค่ะค่ะ
เดินเล่นให้สนุกนะครับ บ้านเขาก็คึกคืนดีนะ แต่สู้ไทยไม่ได้หรอก ซ้ำท้าเขาไม่สาย เลยมาสามารถจะสู้ซีก่อต่างขึ้น คงรักใครร้ายไหม
ไปแล้วนะเจ้าหนูโตโตแล้วเกือบถึงบ้านแล้วเด็กน้อย หนูไปไหนเนี่ย ไปท่าเรือค่ะ
ตลาดนี้ผลไม้เยอะจริงๆกลิ่นหอมเต็มไปหมดเลย ดูสิมะม่วงกล้วยทุเรียน โอ้ยอยากกินทุกอย่างนี่ไง กล้วยต้องแบ่งให้ผู้ร่วมทางบนไหล่ก่อนนะ รับลำบุตรเพิ่มไหมจ๊ะพี่เอาครับขอบคุณครับ โอ้ดึงไม่หยุดเลยนะเจ้า ตัวเล็กใจเย็นๆ เดี๋ยวจกให้ เดินเล่นตลาดทั้งวันแบบนี้เพลินมากเลย มีลิง
โอ๊ยพี่มา หล่อมากขอบคุณค่ะเขินเลยนะเนี่ย
ถึงแล้วน้ำตกสวยสุดๆ ไปเล่นน้ำกันน้ำใสเย็นมากคุยเลย <laughs> สดชื่นสุดๆ ใครมาแถวนี้ ต้องลองจริงๆครับ
นี่พามาเที่ยวดูวิถีชีวิตสาวชนบทเมืองลาวครับ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่กลางหุบเขาบ้านไม่ยกพื้นทั้งนั้นเลยถึงจะเรียบง่ายแต่ดูสิ คนที่นี่ทำงานกันขยันยิ้มเก่งมาก เดินไปทางไหนก็มีแต่สาวสวยๆ ถึงจะ
ตลาดคลองถมทางรถไฟหนองคายแล้วของเต็มไปหมดเลยครับกล้อง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 400 ครับพี่ ลองเปิดดูได้เลย โอเค เดี๋ยวค่อยตัดสินใจนะครับ ของเยอะจริงๆ เดินเพลินมาก สาวๆ ที่นี่ก็น่ารักกันทุกคนเลย
เดินงานปีใหม่คนมงกันดีกว่า บรรยากาศคึกคักมากเลย สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แต่งชุดสวยมากเลย น่ารักจัง ขอบคุณค่ะนี่แหละงานปีใหม่คนมงสาวๆ น่ารักเพียบเลย เดี๋ยวไปเดินต่อก่อนนะครับ
พี่หมาเรามากินหมาเราแซ่บๆทุนห่อนๆย่างกะมีกินแล้วรับรองสิ มาเบอร์เลิกแน่นอน โอ้โหย่างหัวมา
ห้อยเต็มเลยบอกเคยเห็นแท้ๆแต่ขอลองซ้ำหนึ่งเดิน
แซ่บหลายเพชรหอมคือบานเฮาเลย
นมไทยรอจังเลยนะสลักนมไทยนะ
ขอบคุณครับพูดแบบนี้
ผมเคยเลยนะถ้าได้แฟนเป็นคนไทยก็คงดีนะงั้นเริ่มจากเดินตลาดด้วยกันก่อนไหมคะ
ได้สิรอก็รอนะมาทุกวันเดี๋ยวผมก็ทำ
แล้วเดินตลาดกันหน่อยนะครับพวกเอง อยู่นิ่งๆ บนหัวดีๆนะ เดี๋ยวหล่นแม่ค่าเอาไม่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ รอเลยนะ ขอบคุณค่ะ ของพวกเอง
กินไม่ได้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวให้กล้วยทีหลัง
สวัสดีเจ้าวันนี้ข้าเจ้าพามาเดินตลอดการเมืองบางการม่วนขนาดเลยแม่ข้าเจ้าลำใดขนาดสวัสดีเจ้าเอาของประเจ้าตะไคร่หอมใหม่ๆเลยนะหอมแต่ไม่กินม่อนจ้า แม่ขา
ใหม่แล้วครับ เดี๋ยวพาเดินคลองถมหน่อย วันนี้คนเยอะเลย บรรยากาศคึกคืนดีมาก ลองจับดูได้เลยพี่ กล้องรุ่นนี้ยังใช้ได้อยู่ เอาครับ เท่าไหร่นะ2,500ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ ของกินต้องจัดหน่อย
ร้านนี้เขาหลักๆเรียน เดี๋ยวนี้ผมก็ห้องตัวนี้เด้อเสียงนี้สอบนั่ง
ที่นี่คึกคักดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สนใจดูพวกกระเป๋าผ้าไหมคะ ลายสวยมาก
อันนี้เท่าไหร่ครับ 200 บาทครับงั้นเอาใบนี้เลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ มีแต่คนสวยๆทั้งตลาด ผมมาลองเรือไม้เก่าๆในเมืองเฟืองครับ วิวรอบข้างเป็นภูเขา
สวยมากรอจังเลย
พี่ขอบคุณครับ บรรยากาศดีมาก น้ำใสลมเย็นๆล้อมด้วยภูเขาแบบนี้มันสุดยอด
ดีครับป้ามะนาวกี่บาท กิโลครับ กิโล
60 ลูก เต็มๆ น้ำกรอบๆเลย ลองชิมได้นะมันเอาสักครึ่งกิโลครับป้า
ชั่งให้ได้นะ
ได้ได้ได้แถมให้อีก2ลูกเอาไปแกงให้ร้อยๆเลย
ใจดีจังขอบคุณหลาย
ๆ ปีนี้อยากไปไหนล่ะลูก
หนูอยากดูพลูใกล้ๆ
ถ้าไปที่ดอยเราจะเห็นเต็มท้องฟ้าเลยนะ แต่คนเยอะนะที่ดอย งั้นไปทะเลได้ไหม หนูอยากฟังคลื่นด้วย
นี่อากาศดีแท้ เดินตลาดบ่แก้วคนคึกคัก สาวๆ ยิ้มให้เต็มไปหมด สบายดี จ้า สบายดีครับ มะม่วงหวานๆโลละ20ขายปะจ้า
โลละเท่าไหร่พ่อหนู
20 พอดี สวัสดีครับ เหนื่อย แต่คุ้มมากเลยนะครับ อากาศดีสุดๆ ถึงแล้วครับ จุดชมวิวภูกระดึงมองไปเห็นทะเลหมอกเต็มเลยโคตรฟิน นั่งพักให้หายใจหน่อยนะครับ วิวแบบนี้สดชื่นที่เวียงจันทร์วันนี้ อากาศกำลังดีเลยครับ ลมเย็นๆ กับแสงแดดแบบนี้ เดินเพลินมาก กาแฟเย็นหวานน้อยนะคะ ครับผมขอบใจหลายเด้อขอบใจจ้า เดินจิบกาแฟริมโขงหาน้อยแล้ว ตลาดกลางคืนคึกคักมาก ถึงย่างลอยมาเต็มเลย
ไอ้เงยที่โจ้หนึ่งก้อนนะเอาแค่นี้
โอ้หอมมากเลยครับ ขอมาดูหน่อยนะโมเรียนติดเป็นนี่มาเดินตลาดริมโขงนครพนม คนเยอะคึกคักเลยครับ มีของกินเต็มไปหมด เอาปลาย่างชุดหนึ่งครับ
นี่ค่ะจ้า 120 บาทค่ะ
โอเคครับพ่อหนุ่มเดินริมโขง
ตอนนี้อยู่หน้าพระธาตุหลวงครับทองอร่ามเต็มตาสวยหลายๆเดินต่อมาที่ประตูชัยลมเย็นสุดๆของกินเพียบเลย ไม่ละกี่พันครับเจ้า โอ้ยหอมมากเด้อซิมหนึ่งคำคือดีแท้เย็นๆริมโขงบรรยากาศสุด
เล่าตลาดเปงจานกันครับบรรยากาศดีมาก
It's so colorful here. I love all the smells already.
ไม่หลัก10 บาทนะคะ เอาสามไม้นะคะพี่
The glaze looks amazing.
Can't wait to try.
หอมมากเลย
It's incredible.
ชิลแบบวิธีช้าๆ คนที่นี่ใจดีด้วย
I love the wooden houses.
ใช่เลยพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดี
Perfect timing for a selfie.
Hi, you're the most handsome guy in the world, like a Hollywood movie star.
세상에서 제일 잘생겼어요. 할리우드 배우 같아요.
世界で一番かっこいい
ฮาริโตสตาร์มิตาย
ลูก เดี๋ยวพี่ให้ลองเท้าใหม่ ใส่แล้วจะได้ไม่เจ็บเท้าครับ ยกเท้าขึ้นนิดนึงนะ นี่รัดเชือกหน่อย ลองเดินดูซิ ใส่สบายมากเลยครับ ดีใจไหม
ดีใจครับ
ครับ คนต่อไปนะ ตัวเล็กๆมานี่